ວະ อีดາວກິນວະ ດຽວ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  มึงปิดเสียงเมนเด้อ มึงปิดเอ่อมึงอันนั้น มึงตีหมักสามบิดทัน มึงตีหมักสามบิดไพ่มึงมีหมักสามบิดหมักสิบบิดหมักแอดบิดนะนะ ตีหมักสามบิดเกี้ยว มึงอย่าปาก ไพ่มึงอันหกฝรั่งนะเออ จัดใส่ดีๆแม่เล่นให้นะจัดใส่ดีๆแม่ เออ เห็นบ่เล่น
โอ้มันก็ตั้งโพดตั้งโพเนาะเสียงอีนายขี้แมงวันนี่
มวยดำเท่าอะนะสี่จวนเนี่ยนะ จัดดีๆ เออเดี๋ยวนั่นแหละ เห็นบ่สองเกอหัน อืมจัดจัดเป็นระเบียบตีหมักสามแล้วตี โอเค เดี๋ยวนั่นแหละเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวนั่นแหละ เดี๋ยวนั่นแหละ
โอ้ ย เสียงมึงก็เอาแท้เอาว่าเนาะแปดบ้านก็ได้ยินเนาะ
เอามากอย่างเลยฮัน เอาแอดเลยหมักสิบโอเกียวเอาแอดเลย เออมึงเสื้อกูนี่นะ มึงว่ากูเป็นไผ
อื มเนาะมันเป็นอะไรเนาะเมียกูนี่เนาะ
เจ้าแม่ตำนานไพ่แต่นี่นะ เออเออเออ
เสียงขับบ้านขับเมืองบ่ไพ่กะเลขบ่เลขกะไพ่นอนก็นอนก็บ่ได้
เอาบอล เอาสองตัดปะ เออเดี๋ยวได้ไพ่มันก็ได้กินนะเจ้าแม่ตำนานไพ่นะนี่นะ
ย้อนเสียงมันนี่นะ อืมเนาะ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 
กูบอกให้มึงเอาเลขใส่มึงเอาใส่อย่างมาเก้าจวนน่ะนะฮะ กูบอกว่าเลขตัดแล้วตีโกดเกี้ยวบักสอง โอ้ยมึงบ่เสื้อขวากูเป็นโค้ชมึงนะ ฮะกูอยากเป็นโค้ชมึงนะ
โอ้ยห้ามเอ้ยจะแม่มึงเป็นโคตรใหญ่เนาะ แปดเก้าหลังเฮือนได้ยินแต่เสียงมึงวากวากวากนี่นะกูจะตบขี้แมงวันมึงออกดิ
เดี๋ยว
นอนก็ไม่ได้นอน
สอน
ย้อนมึงนี่นะโอ้ยโคตร
สอนเขา
มึงมาสอนยัง
ก็ค่อยสอนเขาก็ค่อยเป็นโค้ชไปเฮ็ดอะไรซะนะ ฮะ
โอ้เป็นโค้ดให้เขาวะได้หยังได้หยังนำเขาเขาให้หยังเมือง
โอ้เจ้านี่คือมาดูถูกค่อยแท้ ค่อยเป็นโค้ชไปนะค่อยได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่อยเป็นโค้ชเลขอีกไงเออเลขนี่ค่อยได้สองเปอร์เซ็นต์ค่อยหารายได้เสริมนะนี่นะ
อะไรได้เสื้อมันค่อยกับบ่เว้าดอกแต่ว่าเรื่องเสียงเจ้าหนะมันแปดเก้าหลังเฮือนก็ได้ยินเบิดคนนอนจุดเสด็จ อันเสียงห้องวากวากนะเจ้าเปิดเปอร์เซ็นต์เลขยังมันได้ค่าอันยาอมเจ็บคอเจ้าอยู่วะ
แล้วเจ้าเสือค่อยเฮ็ดจังไหนจะนะค่อยเก่งเรื่องไพ่เรื่องเลขเบาเรื่องเลขนี่ค่อยเก่งกว่าไพ่อีก มาตัวใดนี่ค่อยหู้มัดเจ้าฝันอย่างค่อยหู้มัด
เออเก่งเก่งและเรื่องนี้ขันเจ้ามักสร้างรายได้นะเจ้าไปโหลดแอปเลขไอเต็กหันมาใส่ไหมมันจังบ่เซลบ้านเซลเมืองเขาเสียงปากขี้แมงวันจอนเอาเอาลองไปใส่มึงดู
โหลดจังใดเฮ็ดจังใดค่อยสิเฮ็ดเป็นก็บ่เคยใช้แอปนะค่อยเป็นแต่โค้ชเขานะ
เจ้าโหลดแอปเลขไอเต็กมานี้จะกดเข้าปุ่มสร้างรายได้นี้แล้วก็กดใส่เลขแนะนำคือค่อยแนะนำเจ้านี่นี่กดเลขตัวนี้แนะนำนี่ แล้วก็กดตกลง หรือว่าสองซื้อเลขแล้วก่อนที่กดชำระเงินให้กด เลขแนะนำใส่ แล้วก็สามถ้าเฮาซื้อเลขผ่านแอปฮอดมูลค่าหนึ่งล้านกีบ ถ้าเฮาซื้อเองนะสิได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์และได้ค่าแนะนำเป็น หกเปอร์เซ็นต์อีก นี่เจ้าเบิ้งค่าแนะนำที่ผ่านมาของข้อยนะ แต่ละงวดข้อยได้เท่าเด้อนี่ที่ผ่านมาข้อยได้จากเปอร์เซ็นต์จากเปอร์เซ็นต์เจ้าเบิ้งเอานี่ แนะนำหลายแห่งได้เงินหลาย เพียงแต่เจ้าใส่เลขแนะนำก็สามารถสร้างรายได้เสริมจากแอปเลขไอเต็กได้เลย แอปเลขไอเต็กนะมีแต่ได้กับได้ มันสร้างรายได้ไปทำไมเจ้าก็ได้ไอ้สิมาห้องโวกวากๆนี้ มันนวกหูค่อยๆสิไปนอน
โอ้มันดีปานนี้เจ้าก็หาก็มาบอกข้อยเนาะอืมโอ้ยเนาะแค่มันก็ได้ตั้งแต่โดนเลยแอปเลขไอเต็กแอปเลขไอเต็กแอปเลขไอเต็ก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 แอปเลขไอเต็ก
เงินค่าแนะนำได้แท้ได้จริง จ่ายงวดต่องวด บ่ต้องรอท่าฮอดสิ้นเดือน แอปเลขไอเต็ก ทั้งโชคทั้งรวย